ไม่ได้ขึ้นมากินนะ ผมนเรศ ศรีบุญเรืองครับผมหรือใหม่นะครับ ก็เป็นผู้ดูแลอู่แดงการาจอู่ก็อยู่โชคชัย 4ครับ ก็ทำพวกงาน restore นิดๆหน่อยๆครับ ก็ทำสีทำเครื่อง service ทั่วไปเนี่ยครับพ่อทำมาตั้งแต่สมัยพ่อแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนก็พ่อจะทำเป็นรถบ้านรถเดิมเนี่ยครับ แล้วผมชอบรถด้วยตอนวัยรุ่นก็แอบทำบ้างไปทำข้างนอกบ้างทำที่บ้านพ่อบ่น <laughs> ก็เลยต้องไปแอบทำข้างนอกแล้วก็มาตอนหลังก็เริ่มมาขายของอะไรพวกนี้ครับขายอะไหล่ แล้วก็ลูกค้าก็เอ้ยทำไมขายแล้วไม่รับติดตั้งด้วยอะไรเงี้ยเขาก็แอบถามว่าอู่ข้างบ้านนั่นอู่ใครแล้วผมบอกอู่พ่อ <laughs> เขาก็เหมือนล้อครับว่าเอ้ยทำไมไม่รับใส่ไม่รับติดตั้งอะไรเงี้ยมาตอนหลังก็เลยเริ่มลงมาดูแล้วก็ มาตอนหลังพ่อก็ไม่ไหวแล้วอายุเยอะเลยอ่ะลงมาสานต่อแรกๆก็งงๆอยู่พี่เพราะว่า เราไม่เคยเกี่ยวกับพวกบริหารเงี้ยเนาะ ลงมาดูเองก็แรกๆก็งงๆอยู่เหมือนกันแต่ก็ยังมีพ่อคอยช่วยดูแลหนุนหลังอยู่ <laughs> เรื่อยๆครับก็มาเจอ ชุดใหม่ๆ เพราะว่าชุดของพ่อก็ อายุเยอะกันหมดแล้วครับเอาง่ายๆก็คืออายุรุ่นเดียวกับพ่อก็ไม่ไหวแล้วบ้างอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนชุดช่างไปวันนี้พาไปดูชีวิตเจ้าของอู่ ว่าวันๆหนึ่งผมทำอะไรบ้าง <laughs> ครับอุบิเหตุนิดหน่อยพอดีหม้อลมเขาว่ารั่ว มันก็เลยทำให้สีมันลอกพี่น้ำมันเบรกมันรั่วมากัดไงเราก็เลยต้องเก็บงาน มันไหลลงไปเยอะหมดเลยเดี๋ยวต้องรื้อออกมาแล้วก็ พ่นสีใหม่ให้เขาหน่อยแต่ว่าโดยรวมมันจะกลับบ้านแล้วล่ะรถจะสไลด์กลับไปอู่ที่เขาประกอบตัวถังต่อครับ ใช่ อันนี้เจ้าของรถเขาประกอบเองต้นตอนเช้าก็เดินดูก่อนว่าวางแผนก่อนว่าวันนี้เราจะทำคันไหนก่อน ใช่แต่ส่วนมากก็วางแผนไว้แล้วล่วงหน้าก่อนตอนคืน ก็มาดูรายละเอียดว่าเราลงมือคันไหนได้ก่อนอะไรเงี้ยครับ ใช่
เดี๋ยววันนี้เริ่มลงมือคันไหน
วันนี้เราคันนี้ก่อนเลยเพราะว่าน่าจะเสร็จเร็วสุดก็เอาที่ได้เห็นงานก่อนอันดับแรกเพราะตรงนี้ก็เป็นเนี่ยเดี๋ยวเราทำห้องพ่นใหม่ตอนแรกมันอยู่ข้างหน้าตรงกระบะจอดเนี่ยครับ จะเป็น ห้องสี่เหลี่ยม แล้วก็เลยพอดีตรงนี้มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยไงผมก็เลย พ่อเขาบอกว่าย้ายมาอยู่ข้างหลังไหมเนื้อที่จะได้มีที่จอดรถข้างหน้าอีก <laughs> ใช่พ่อเขาเห็นรถมันเยอะครับเขาก็เลยให้ย้ายมาอยู่ข้างหลังห้องพ่น บ้านๆครับ ห้องพวกเล็กๆอะไรเงี้ยครับพ่อจะดูแลเรื่อง ว่าตรงไหนจะยังไงอะไรเงี้ยครับก็ตามใจแกก็มีเงินค่าแรงลูกน้องซื้อของเข้าอู่ซื้อนู่นซื้อนี่ครับก็ใช้จ่ายทุกวัน อันนั้นเป็นอู่ฝั่งตอนแรกเลยแล้วก็ผมขยายมาตรงนี้ตรงนี้เป็นลานจอด ก็ส่วนมากก็เป็นงานเล็กๆน้อยๆครับฝั่งนี้ไม่ค่อยได้ทำอะไรเยอะก็แบบบางทีก็โป๊ ขัด อะไรพวกนี้เพราะว่าตอนนี้เราพ่นไม่ได้ก็ไม่มีห้องก็เลยต้องทำเท่าที่ทำได้ไปก่อนครับ รถพวกนี้ก็ ลอกสีพ่นเหล็กก่อเหล็กไว้แล้ว เดี๋ยวช่างเขาก็จะโป๊เก็บต่างๆให้มันพร้อมพ่นนะครับแล้วก็รอห้องพ่นเสร็จก็ไปพ่น เพราะถ้าพ่นข้างนอกมันกลิ่นมันฟุ้งกระจาย ตอนนี้ก็รอ <laughs> ลงมือ ตอนนี้งานเยอะทำไม่ทัน <laughs> มากก็ดูแลจัดการคิวงานต่างๆครับแบบบางทีมีลูกค้าหน้าอู่มาแบบ service อะไรเงี้ยครับ ดูแลก็ต้องจัดคิวงานให้ดีใช่ครับประมาณนั้นลูกค้าก็จะโทรมาก่อนครับเขาจะไม่ค่อยแบบปึ๊บปั๊บเข้ามาเลยแต่ก็มีบ้างหลุดมาบ้างอะไรเงี้ยครับด้วยช่างเราไม่ได้เยอะอะไรมากครับ ทำกันไม่กี่คนแล้วก็ส่วนมากจะเป็นงานรถที่มาจอดทิ้งมากกว่าบางอย่างก็ช่วยช่างทำมันไหนเราส่วนมากผมจะเป็นคน contact ลูกค้ามากกว่า หลักๆเลยครับดูแลนู่นนี่นั่นจัดของจัดอะไรให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับ อย่างช่างจะเบิกนู่นเบิกนี่เราก็ต้องคอยดูแลตรงนี้มีถ้าไม่มีพ่อตั้งแต่แรกก็ อาจจะ โหผมก็น่าจะวุ่นวายนิดนึงพี่เรื่องพวก ยังไงอ่ะจะอธิบายยังไงเรื่องโครงสร้างต่างๆโอ้แต่หมดเยอะนะพี่คือข้างหลังที่ผมมาเนี่ยผมมาทำเองอ่ะก็หมดไปเยอะอยู่พี่พวกโครงสร้างอะไรพวกนี้ครับแต่ถ้านับว่าแบบเราเริ่มจากศูนย์เลยผมว่า ถ้าคนชอบรถอยู่แล้วอ่ะก็คงมี contact อยู่แล้วมีเพื่อนมีคนช่วยทำอะไรเงี้ยครับก็น่าจะเริ่มจากทำกันเองครับผมก็เริ่มจากทำกันเองเนี่ยแหละครับ ก็มีพี่ช่างของผมก็เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กครับใช่ก็เล่นด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆแกก็ดูแลผมมาก่อนตั้งแต่สมัยพ่อแล้วอะคนหนึ่งใช่แล้วก็ตอนหลังมาผมก็มีพวกน้องๆอะไรมาช่วยครับใช่มันก็เริ่มมีทีม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเรื่องความละเอียดมากกว่า ใช่งานสีเป็นงานละเอียดอะพี่ส่วนมากก็ต้องทำให้ลูกค้า happy ที่สุดครับ ใช่เรานิดหน่อยเราปล่อยผ่านไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่าส่วนมากผมจะเป็นให้ลูกค้าตรวจงานเองมากกว่า คือให้ลูกค้าดูเลยตรงไหนไม่ชอบเราก็แก้ไข โอเค อะไรวะเนี่ย อ๋อ ไม่เอาเสียงแกชนอ๋อแอร์พังแอร์ไม่เย็นครับหน้าคลัตช์พังไปไหนแล้วไม่รู้หน้าคลัตช์ทิ้งไปแล้วเปลี่ยนหน้าคลัตช์ให้แก เปลี่ยนแล้วกลับบ้านแกเป็นร้านรองเท้า ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ เพื่อนพ่อเอารองเท้ามาให้ ยากชิบหาย ลูกค้าเผื่อลูกค้าคัดซิ่ง เราได้จัดคัดซิ่งเลย
คันนี้เป็นไร
เปล่าพี่คัดเดิมพี่เลย
อ๋อ
เผื่อลูกค้ากล่องทรงกล่องซิ่งไงพี่ เดี๋ยวเอาไม่อยู่ <laughs> สีจะระเบิดไปแล้ว พ่นก่อนเอาไปลงกลึง แม่ ยังสบายดีอยู่ อันนี้เป็นผิวทรายพี่ สียิงทราย แล้วเดี๋ยวเราก็ จับคู่กับลินซิ่ง นี่ บับเขาให้ เท่เลย คนที่ยังไม่เคยขับเคเนี่ย แล้วมาลองขับอ่ะ ในแบบว่า step ที่เป็นกล่องเดิมผมว่าเขาก็สนุกแล้วนะแต่พอสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มไม่สนุกแล้วมันจะเริ่มแบบอยู่ตัวต้องขยับแล้ว กล่องซิ่งไปอะไรเงี้ยครับ ก็ restore ที่ผมว่าก็คือจะมาแบบ มาทำทั้งคันนะครับยกกระดองพลิกใหม่หมดเลย
อือฮึ
แล้วก็วางเครื่องใหม่ พวกน็อตก็จะชุบทั้งคันเลย นะฮะ ก็เหมือนกับว่าทำใหม่ทั้งคันเลยครับ restore ทั้งคัน ก็พลิกกระดองพ่นใต้ท้องอะไรพวกนี้หมดเลย แล้วก็ อะไหล่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยจะเปลี่ยนหรือจะของเดิมแต่ส่วนมากก็เปลี่ยนหมด <laughs> เพราะไหนๆทำแล้วก็ลูกค้าก็อยากได้ใหม่ๆ restore น็อต ไฟวิน
มาดีๆระวังเนี่ย ดึกก็ให้เล็บอะ
ก็เดี๋ยวกลางวันนี้เดี๋ยวไปกินข้าวกันครับผมข้าวกลางวัน ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้ว ร้อนๆเลย แอร์ไม่มีด้วย <laughs> ช่วงสี่นี่นะครับเดี๋ยวไป ร้านที่มีห้องแอร์หน่อย เพราะว่าวันนี้อากาศร้อน เตรียมฉี่แล้วพี่เตรียมฉี่ สตาร์ทอยู่ในบ้านขยับมาหน้าบ้านเอาไปเก็บแค่นี้แหละพี่ไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าส่วนมากไว้ไปงานอย่างเดียวอะ ก็ร้านนี้บรรยากาศดีพี่นั่งดูรถตัวเองได้ นี่ของพี่แบงค์ มาแล้วมาแล้ว
ร้านนี้เราอยู่เมืองไทยสบายสบายแล้ว อยู่เนี่ย3 เดือน
ไม่งั้นละงามไส้พี่แบงค์ คิวไว้เลยอ่ะจอดปุ๊บฝนตกเลยอ่ะโอ้โห
ถอดง่ายอะไรมันก็ต่อได้
โอเคพี่เอารถออกมาข้างนอกหน่อย
อันนี้ก็ต้องเจาะนี่
ก็ลุยประกอบเครื่องต่อเลยครับพี่เมื่อกี้ฝนตก ตัวนี้นะ ท่อพักน้ำจากนี่มานี่แต่เรา <laughs> การเก็บห้องเครื่องต้องใช้สายยาวถึงขนาดนี้ <laughs> 3 เมตรพี่ คือเราต้องแบบรันเวย์ที่ฟ้าหน้าเลยแบบปึ๊บม้วนนี่แล้วก็แบบหลบข้างใต้มาขึ้นอ่ะ มันเลยต้องใช้สายยาวขนาดนี้หลบห้องเครื่องไม่ได้เปลืองอะไรครับเปลืองพวกของนี่นะครับที่มันแพงๆสายเสยจากที่ใช้นี่จากนี่มานี่ก็2 ฟุตนะพี่ถึงเลยนะถ้าเป็นแบบรถธรรมดาบ้านๆใช่ไหมก็ถึงเลยเนี่ยแค่นี้ แต่เก็บห้องเครื่องพี่ อ้อมโลกสวยเนาะ มันก็ต้องแบบซ่อนๆหน่อย โอ้โหไปทางไหนวะ หาทางไปไม่เจอพี่ซาวมันต้องได้พี่ มุดลงใต้คอยดีพี่เดี๋ยว ต้องแทรกไปหน้าเครื่องอะตามลายกับสายน้ำมันไป หรือว่าเดี๋ยวต้องมุดใต้ตัวถังครับแล้วก็อ้อม <laughs> ใต้อีกทีนึงยังนึกภาพไม่ออกเหมือนกันครับ เด้งเหรอ แกได้โอ้ช่างเคาะ ฝีมือพระการ
เผาทั้งบ้านเลย
มัน โคนมันโดนชนประตูชนมาแม่ง
มากน้องใหม่เวลาตีออกมาแล้วมันเด้งเหล็กที่เป็นเนี่ยมันยืดอ่ะ
อ๋อ ทำไงอ่ะ
เอ็นไล่บวมได้
เราทิ้ง มันก็ไปยิ่งกว่าอีกกดแล้วมันก็จะเด้งดึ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 งเหล็ก มันบวมย้อยลงไปเลย นี่มันหยดลงไปเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวมาเคลียร์ผม นี่มันต่างหากเพราะมันอุปกรณ์เขามันเสียหายไง
อืม
ปั๊มเบรกเขามันรั่ว
อ๋อนี่เราซ่อมแล้วใช่ป่ะ
ผมต้องเปลี่ยนชุดซ่อม ใช่ ตอนแรกไม่เป็น พอเหมือนว่าทิ้งไว้แล้วแบบซีลมันเปื่อยของมันอะพอผมไล่น้ำมันเบรกเข้าไปอะ มันก็เลยไหลออกมา
โป๊ะเลย
คือตอนแรกมันอาจจะเป็นอยู่แล้วก็ได้นะคือมันรั่วอยู่แล้วแต่ว่า
ขังอยู่หน่อยนะ
ใช่พอเขาทำสีเสร็จแล้วมันก็ยังไม่ได้ไล่น้ำมันเบรกไง พอมาถึงเราไล่น้ำมันเบรกแบบกระทืบกระทืบหลายๆทีอ่ะ มันก็เลยไหลออกมาคือ อยู่กับสิ่งที่ผมชอบด้วยครับอยู่ได้ทั้งวันอ่ะพี่อยู่กับรถ มันชอบอยู่แล้วชอบรถอยู่กับมันได้ทั้งวันไม่เบื่อ เพราะตอนเมื่อก่อนผมทำทะเบียนอยู่กรมขนส่งเป็นแบบอิสระพี่ ใช่ฟรีแลนซ์อะแบบทำงานรับจ็อบเอาโอนนู่นนี่นั่นแล้วก็มันเบื่อเบื่อพี่มันอยู่ใน loop เดิมๆอะ มันไม่ค่อยมีอะไรตื่นเต้นอะพอมานี่มันได้เจอทำนู่นทำนี่แล้วชอบรถด้วยไง ทำนู่นก็แบบทำเพราะมันเป็นหน้าที่เป็นงานอะอยู่งี้โหทำได้ทั้งวันอะพี่อยู่กับมันได้หมด
อ่ะเป๊ะ
ตีหน้าอีก ไปตีแตก
อ้าวเฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
กุญแจไม่เจอพี่ <laughs> แม่งรกจัด อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของครับ ก็มีนู่นนี่นั่นนะพี่เบ็ดเตล็ดห้องเบ็ดเตล็ดรกๆหน่อยครับผมทีก็เขียนลงบินอะไรให้ลูกค้าอย่างเงี้ยครับเรื่อยๆแล้วแต่แบบ เบ็ดเตล็ดห้องนี้พี่ แดด <laughs> มันจ้าเหลือเกิน
นี่ไงเราอยู่ก็ได้นี่ไง
อ๋อเหรอ
เออ
ได้ไหมก็เดี๋ยวหย่อนเครื่องคันนี้ ลงไปพี่เดี๋ยวหย่อนเสร็จก็เดินพวกท่อแอร์หม้อน้ำวางคานหม้อน้ำต่อครับ5 โมงก็เต็ม5 โมงหน่อยๆครับ6 โมงแต่แบบบางทีมันก็อยู่ที่งานด้วยพี่ ที่มันไหลต่อเนื่องนิดๆก็6 โมง6 โมงกว่าอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้ใช้รถวันที่ไหนไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ใช่ไว้ข้างบนนู้นนะ
มันเป็นเบอร์ 14
ดาวขึ้นตอนกลางวัน
ลงหน่อยลงหน่อย
หัวเค้ก
เพราะว่าไม่เฟี้ยวอะไม่เฟี้ยวเท่าเบลอะ
แบบนี้ป่ะ
เฮ้ยว่ะเอาเรื่องมา
ลงอีก ลงอีก
ให้พี่เลี้ยงยกเลยพี่เลี้ยงเอลดี
ดีดิ พี่เขาไปทำคุณดอก จริงนี่หว่า
หลวงโบ๊ะ
อ่า แน่นอน
มึงเห็นมึงไหม
หนึ่งสอง
ขาเวลาเข็นโครงเปล่านี่ แบบเรา
เอาไว้เปล่าไง
ไม่ได้เผื่อล้อไว้ว่าสำหรับแบบหย่อนเครื่องเลยแล้วเข็นอะไรเงี้ย กลัวมันจะรับน้ำหนักไม่ไหว
อีกหน่อย
เดี๋ยว
มึงก็แข็งเกินเต้น
ไม่รู้ว่าตอนนี้มายกอะ
เอายกรถทั้งคันอ่ะ เฮ้ย
ปล่อย
โอ้ยหน้าแดง
คันนี้หน่อย
ยกอีกเหรอ
พอแล้ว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 พอเลยพอเลย พอแล้วเออ วน
ต่อ
มา ไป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 เอ็ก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 ไปอีก ไปอีกพอเต็มหมดอันนี้ลง เฮ้ย มันต้องดึงมันนู้นมากกว่าเต็มปล่อยมา พอดึงนั้นออกไปดึงบอกปิดก็ปิดปิดปิดดึงดึงดึงไอ้
ดึงรถออกไปหน่อย
ดึงดึงนั้นออกดึงดึงดึง
ยัง
เอาลง
เป็นโดนป่ะ
ลงไปลงไป
เอาลงอีกหน่อยนะพี่
โอเค
ได้แล้วพี่
ก็วันนี้ก็จบประมาณนี้ครับผมประจำวันก็จะมีประมาณนี้ ได้ตื่นมาก็ดูอู่นู่นนี่นั่นแล้วก็ออกกินข้าวตามปกติชีวิตประจำวันฝากคนที่สนใจอยากจะทำอู่ก็ ลองศึกษาดูครับถ้าชอบก็ ปรึกษาได้นะครับ <laughs> ยินดีให้คำปรึกษาถ้าใครอยากจะทำธุรกิจแบบนี้หรือแบบชอบอะไรเงี้ยครับฝากอู่ด้วยครับแดงการาจครับผมหรือตาม Facebook นเรศ ศรีบุญเรือง ใช่